รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธา ร่วมกัน สรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ <coughs> เราได้มาพบกัน อีกเช่นเคยนะคะ ในท่ามกลางสถานการณ์ที่ ความจริงดูเหมือน ถ้าจะเหมือนเพลงที่ผ่านมาทำท่าเหมือนกับว่าจะเป็น รุ่งอรุณประชาธิปไตยหรือเปล่านะคะแต่ว่าดูยังไม่ใช่ นะคะยังไม่ใช่เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับรอง นะคะ ว่าสสที่ผ่านการเลือกตั้ง มาแล้วนะคะแล้วมีคนเลือกมากมายทั้งประเทศ 75% การรับรองยังไม่เสร็จสิ้นและดูเหมือนว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งแกนนำนปช.คุณจตุพรพรหมพันธ์ยังมีอุปสรรคอยู่ จำนวนหนึ่ง แม้เราจะค่อนข้างเชื่อมั่นว่าอย่างไรเสียกกต.ก็ต้องรับรอง ตามกฎหมายนะคะไม่ใช่ตามอย่างอื่นเลย แต่ว่าก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย ดังที่ดิฉันเคยพูดว่า ถ้าทำให้คนตายกลางเมือง มือเปล่าแล้วก็เงียบๆเฉยๆกันได้เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ในแผ่นดินนี้ แต่ว่าเอาละเราจะมองในแง่ดีว่า วันจันทร์นี้นะคะกกต.น่าจะประกาศรับรอง ส่วนท่านจะไปสอยเอาเมื่อไหร่ โดยวิธีการอย่างใด ก็ เป็นเรื่องทีหลัง แต่ว่าในชั้นนี้ตาม กฎหมายตามอำนาจของกกต.ก็ดูเหมือนว่าไม่มีทางเลือกอื่นนะคะอันนี้เราหวังไว้อย่างนั้นนะคะ เราวันนี้เราจะมาคุย ในเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งเช่นกัน ก็คือเมื่อผลการเลือกตั้งประชาธิปัตย์แพ้ แล้วผ่าน นะฮะผ่านกล่าวร้ายป้ายสีโดยไม่ได้คำนึงถึงว่า ควรจะทบทวนตัวเองว่าแพ้เพราะอะไรนะคะ ดิฉันอยากจะ เป็นการคุยกันกับพี่น้องทางบ้าน ก็คือเล่าให้ฟังว่า ข่าวที่โดยเฉพาะคุณสุเทพเทือกสุบรรณ นั้นเข้าใจว่าข่าวนี้เนี่ยมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันระดับหนึ่งตัวดิฉันเองก็ได้พูดในรายการ วันก่อนนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลงกันให้รายละเอียดสักหน่อย ว่าในทัศนะของเรา ทำไมประชาธิปัตย์ถึงแพ้ แล้วในทัศนะของพรรคประชาธิปัตย์มองสาเหตุการแพ้เนี่ย ว่าเกิดจากอะไร นะคะ ถ้าดูตาม คำพูด นะคะ ก็คือเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม นายสุเทพเทือกสุบรรณ นะฮะเขาใช้คำว่ารักษาการฟังคล้ายๆเราเลยนะ รักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ได้นัดสสกทมทั้งสองระบบ ไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงแรมดีเอมเมอรัลด์ โดยมีการเลี้ยงโต๊ะจีนมีผู้เข้าร่วม 40 คนและมีสสภาคอื่นเข้าร่วมด้วย 4 คน ก็คือนางสิริวัล สสแพร่นายชำนิศักดิเศษนายเทพไทยเสนพงษ์และจุมพลจุลไสย โดยนายสุเทพ นะฮะ ฉันจะพุ่งตรงมาตรงที่ว่า มีข้อมูลที่จะชี้แจงกับสสใหม่ ก็คือเครือข่ายคนเสื้อแดงยังคงขยายฐานสร้างมวลชนเพิ่มเติมทั้งภาคอีสานภาคเหนือ ภาคกลางผ่านโรงเรียนนปช.จริงๆตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเลยนะสักโรงเรียน จึงเป็นที่น่าสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงอาจจะซ่อนนัยยะเพื่อรอการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งหลังพรรคเพื่อไทยเอาชนะการเลือกตั้งไปแล้ว พร้อมกันนี้นายสุเทพได้แสดงแผ่นชาร์ตข้อมูล เรื่องโรงเรียนและกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดง ที่เร่งขยายทำพื้นที่ ซึ่งสสประชาธิปัตย์จะต้องเร่งแก้ปัญหา เห็นไหมดิฉันคิดว่าไม่ผิดโดยนายสุเทพกล่าวว่าข้อมูลทั้งหมดนั้น ได้มาจากหน่วยงานความมั่นคง นะฮะ แต่ยังดีนายกรนายกนก หนึ่งในกรรมการยุทธศาสตร์ได้แสดงความเห็นแย้งว่าข้อมูลเชื่อถือได้หรือไม่ แต่ว่า ก็มีคำพูดว่าถ้าเป็นจริงก็จะอันตรายอย่างยิ่ง แต่หากว่าเป็นเท็จก็จะอันตรายกว่า นะฮะโดยนายสุเทพได้กล่าวตอบว่าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแสดงว่าคุณสุเทพเชื่อแต่ตนพร้อมจะสอนสสใหม่ที่สนใจ แม้จะ มีคนสนใจเรียนเพียง 3-4 คนก็ตามแปลว่าช็อตแรกมีคนโต้ นะคะ ทีนี้ดิฉันจะมาพูดอีกอันหนึ่งของคุณสุเทพเหมือนกัน คือบทเรียนจากการเลือกตั้งอันนี้นะฮะ อันนี้นี่เป็นการ วิเคราะห์นะฮะ โดยที่ผ่านคำพูดของคุณสุเทพอีกเช่นกัน นะฮะ สุเทพเอ่ยปากเคยเอ่ยปากว่า พรรคประชาธิปัตย์ต้องชนะ นะฮะหรือว่าสูสี แต่ว่าพอแพ้ ถล่มทลายขนาดนี้เนี่ยนะฮะ คุณสุเทพซึ่งในฐานะ เป็นผู้วางยุทธศาสตร์ ที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ ร่วมกับคุณกอบศักดิ์สภาวสุ นะคะ แต่ว่า วิธีวิเคราะห์ของเขาก็คือว่า เขาอ้างว่าแพ้กระแส โดยเฉพาะยุทธวิธีของพรรคเพื่อไทย ที่ใช้การตลาดปูทางมาเป็นระยะ วาทกรรมไพร่อำมาตย์ นะฮะปัญหาชนชั้น แต่สิ่งที่ เขาพูดมากนะฮะก็คือ แล้วคุณสุเทพบอกว่าเขาจะไม่รับตำแหน่งใดๆในกรรมการบริหาร แต่จะ มารบทางการเมืองทุกรูปแบบ ตั้งแต่เรื่องมวลชน นะฮะการวางยุทธศาสตร์เชิงลึกเพื่อต่อกร นะฮะ แล้วก็ ตั้งโรงเรียนการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะ โดยวางเป้าหมายเพื่อผลิตเรียนแบบเราเลยนะผู้ปฏิบัติงานทางการเมือง ใช้ชื่อเดียวกันเลย เราอุตส่าห์เรียกคำว่าผู้ปฏิบัติงานนะฮะ แล้วหาเพื่อสร้างคนป้อนเข้าสู่พรรคโดยเฉพาะอีก4 ปีข้างหน้า ทั้งภาคอีสานภาคเหนือไม่ต้องควานหาคนมาลงสมัคร ยุทธศาสตร์ของเราคือทำเพื่อธงไตรรงค์ โดยเฉพาะคือเราจะทำงานเพื่อให้ธงไตรรงค์ครบสีภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะคะ นี่ ดูรวมๆกันนะฮะ ดูรวมๆกันเนี่ยนะฮะเดียนชอบ มีคนขึ้น หน้าจออันหนึ่ง พออ่านข่าวนี้เนี่ย มีคนขึ้นหน้าจอบอกว่าลอกอีกแล้ว เดียนก็ขำแล้วก็ชอบมาก นี่พูดถึงโรงเรียน นะฮะนี่เป็นเอกสารประกอบ ของโรงเรียนของเรานะคะ เห็นไหมฮะเราใช้คำว่าโรงเรียนผู้ปฏิบัติงาน ระดับกรรมการจังหวัดนี่เป็น โรงเรียนขั้นที่สอง แต่ขั้นแรกนี่เราใช้โรงเรียนผู้ปฏิบัติงาน นะคะนปช.แดงทั้งแผ่นดิน คือ งานเศรษฐกิจ ก็ลอก งานการเมือง ตอนนี้มาลอกอีกละ งานเศรษฐกิจลอกก็คือนโยบายอะไรที่เรียกว่าประชานิยมก็ลอกหมด นะฮะทั้งนั้นที่เคยด่าว่าไว้หมดแล้วนะฮะ คือฟังแล้วรู้สึกว่าต้องถอนหายใจเลยว่า มีกี่ประเด็นมีหลายประเด็นที่น่าวิเคราะห์นะฮะดิฉันได้พูดไว้บ้างในบางรายการแต่ไม่ได้ลงเชิงลึก คุณสุเทพอ้างเอกสารของหน่วยงานความมั่นคงที่เมื่อกี้เราอ่าน เห็นไหมคะ อ้างเอกสารหน่วยงานความมั่นคง ดิฉันวิเคราะห์ตอนนั้นโดยไม่ได้เห็นเนื้อหาตัวนี้แต่เดาได้เลย วิธีพูดวิธีคิดเนี่ย มาจากหน่วยงานความมั่นคงแน่นอน มันเป็นยังไง นะฮะแทนที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยจะช่วยเป็นครูให้กับหน่วยงานความมั่นคง กลับไปเอาหน่วยงานความมั่นคงมาเป็นครูของตน มันเป็นยังไงโลกมันตาลปัตรไปเสียแล้ว คุณทำงานการเมืองหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยจริงๆคือเขางานการทหาร แล้วนี่ไปเอาเอกสารของหน่วยงานความมั่นคงนี่มีคนติงแล้วนะ เดี๋ยวยังไม่เห็นต้นฉบับว่าหน่วยงานความมั่นคงนั้น เล่นงานคนเสื้อแดงอย่างไรบ้าง แต่ว่าถ้าดูตามนี้ก็เดาได้ ซึ่งประเดี๋ยวนี้จะ ต่อเลยก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่าเราถูกกล่าวหาอย่างไร ที่โรงแรมวินเซอร์นี่หน่วยงานความมั่นคง สภาความมั่นคงแห่งชาติจัดสัมมนารับฟังความคิดเห็น เพื่อประกอบการจัดทำนโยบายความมั่นคงแห่งชาตินี่เขาทำเหมือนสภาพัฒน์เลยนะ2555ถึง59มาโดยมีส่วนราชการจากภูมิภาคทั่วประเทศหมายความว่าเขาอบรม ตัวแทนส่วนราชการต่างๆนะไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานความมั่นคงนะ โดยนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคง นะฮะกล่าวนำ เพื่อที่จะเอาความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยไปทำแผนนโยบายเสนอต่อรัฐบาลต่อไป แล้วก็มีพลเอกจรัญกุลวณิช นะฮะอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมีภาพไหมคะ พลเอกจรัญกุลวณิชนะฮะเป็นอดีตนะฮะปาฐกถาเรื่อง กรอบคิดทิศทางการรักษาความมั่นคงแห่งชาติในระยะต่อไป นะฮะ สรุปว่า โจมตี คือเรียนตอนครึ่งแรกนี้จะเล่าเหมือนเล่าข่าวให้ฟังว่า พรรคประชาธิปัตย์ก็ไปเอาเอกสารหน่วยงานความมั่นคง แล้วก็เตรียมการที่จะมาเล่นงาน คนเสื้อแดง นะรวมทั้งพรรคเพื่อไทย พอเรากลับมาดูที่หน่วยงานความมั่นคงซึ่งเพิ่งสัมมนากัน นะคะ สงสัยกำลังดูรายการนี้อยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้มีภัยโจมตีสถาบันมากมายนี่เป็นคำพูดของพลเอกจรัญเพราะมีการนำสถาบันไปเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆเช่นเหตุการณ์เดือนเมษาพฤษภา เอาเรื่องมดเท็จมาหลอกลวงใช้วลีล้มอำมาตย์ เรียนไม่อยากจะเขียน เอ้าอ่านก็ได้ ยังไงคนเสื้อแดงและประชาชนลองฟังดู ใช้วลีล้มอำมาตย์ใช้อินเทอร์เน็ตโจมตีจาบจ้วงสถาบันมากขึ้น แล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็จัดงานวันเกิดเทียบเคียงสถาบัน ตรงนี้คือการบ่อนทำลายสถาบัน นี่การจัดงานวันเกิดเฉยๆนะ สิ่งสำคัญคือกิจกรรมในต่างจังหวัดในกลุ่มต่างๆโดนเป็นแถบเลย เช่นวันอาทิตย์สีแดงแดงสยาม หรือการที่ มีกลุ่มเดินสายพบประชาชนในภาคต่างๆเช่นเชียงใหม่หนองบัวลำพูมุกดาหารสกลนคร โรงเรียนการเมืองและมูลนิธิบ้านเลขที่111คือนี่มั่วไปหมดเลยไม่รู้กลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนละสมช.ควรขอข้อมูลจากข่าวกรองและผู้ว่า เพราะตรงนี้เป็นการบ่อนทำลายประเทศนี่ไม่ได้พูดว่าเขาไปทำอะไรนะแค่เขาไปเดินสายนะ เชื่อมกับการบ่อนทำลายจากต่างประเทศ ที่ใช้สงครามข้อมูลข่าวสารทำการโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวง บ่อนทำลายจากต่างประเทศนี่บ่อนทำลายจากต่างประเทศที่ไหนเนี่ยนี่หมายถึงรัฐบาลประเทศอื่นหรือเปล่า นะฮะ ใช้สงครามข้อมูลข่าวสารนี่คุณหมายถึงเคเบิลหรือเปล่า เพราะสถาบันไม่มีโอกาสไปสู้รบปรบมือกับได้เรื่องโกหกตอแหล เรื่องเหล่านี้ควรเขียนเป็นนโยบายปฏิบัติการเชิงรุกด้านประชาสัมพันธ์ นะฮะ คืออ้างว่าทำเชิง รับเป็นส่วนใหญ่เชิงรุกน้อยไป นะฮะ ทีนี้เรื่อง3จังหวัดภาคใต้ดิฉันก็จะไม่พูดถึงนะ แต่จะพูดถึงว่าการ วิพากษ์วิจารณ์ โดยปราศจาก หลักฐาน ที่เป็นจริง เป็นคำกล่าวหาลอยๆแต่สร้างอารมณ์ความรู้สึกให้เกลียดชัง อีกอันหนึ่งนี่เมื่อกี้นั่นข่าวแนวหน้า ก็ชัดเจนอยู่แล้ว อันนี้มติชนออนไลน์ นะคะ พลเอกจรัญยังเจ้าเก่าอยู่ พูดว่าความมั่นคง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องไม่ใช่เรื่องเฉพาะของทหาร แปลว่าท่านกินแดนเข้ามา มีหลายเรื่องเช่นความมั่นคงด้านเศรษฐกิจสังคมนี่ ทำการทหารไม่พอท่านอยากจะมาทำเรื่องเศรษฐกิจกับสังคมด้วย นะ แล้วก็ นี่หมายถึงการข้ามแดนมานะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุประสงค์ของชาติที่ต้องขับเคลื่อนตามนโยบายด้านความมั่นคง นะ ตอนนี้มีภัยโจมตีสถาบันมากมาย ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เมษา อันนี้ก็คงเหมือนเดิม ต่อมาขอรูปคุณถวิลเปลี่ยนศรี เลขาสมช.นะคะ คุณถวิลเปลี่ยนศรีนี่คงจะไปเน้นเฉพาะ ปัญหา3จังหวัดภาคใต้คือโปรดสังเกต ท่านจรัญเนี่ย ท่านเป็นอดีต แต่คุณถวิลเนี่ยเป็นเลขาปัจจุบันเลขาธิการสมช.ปัจจุบัน ก็พร้อมที่จะ ปรับปรุง ตามที่พรรคเพื่อไทยเสนอ หมายถึงใน3จังหวัดภาคใต้ เห็นไหมคะ เอาล่ะ เพราะนั้นดิฉันก็เมื่อ รับฟัง วิธีคิดนะฮะ ของ วิธีคิดแล้วก็วางแผนในการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะ แล้ว อ้างถึงหน่วยงานความมั่นคงเราก็มาพูดถึงหน่วยงานความมั่นคง ภาพที่มอง นะฮะ ภาพที่มอง ผลจากการเลือกตั้ง ดิฉันมีความคิดที่แตกต่างขอพูดในเชิงหลักการของเราก่อนนะคะ ดิฉันวิเคราะห์ความพ่ายแพ้ของพรรคประชาธิปัตย์เอาไว้ด้วย4เหตุผล นะคะ4เหตุผล เหตุผลประการแรกเลยก็คือปัญหา จุดยืน นะคะ จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่ง ดิฉันต้องขออภัยมีเอกสาร หลายชิ้นนะคะ ก็ ไม่เป็นไรอันนี้อยู่ในสมองละนะคะ คือ พรรคประชาธิปัตย์ในการพ่ายแพ้ ประการแรกเลยก็คือ จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์และตัวช่วย ไม่ได้ยืนอยู่บนผลประโยชน์ประชาชน พูดเรื่องนี้นี่ยาวตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน พรรคประชาธิปัตย์ เป็นตัวแทน นะฮะของกลุ่มคนในระบอบอำมาตยาธิปไตยและเครือข่าย ยาวนานตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบัน และจุดยืนนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง แนวคิดในการทำงานการเมืองและตัวช่วยต่างๆเนี่ยไม่อยากไปลำดับเรื่องในอดีต นะฮะไม่อยากลำดับเรื่องในอดีต ยาวนานตั้งแต่การก่อตั้ง ตั้งแต่การล้ม อาจารย์ปรีดีโค่นล้มอาจารย์ปรีดีตั้งแต่การร่วมมือกับคณะรัฐประหาร 2490 จนประเทศไทยเปลี่ยนแปลง นะฮะจนกระทั่งหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 เหตุการณ์ตุลา 19 เหตุการณ์หลังพฤษภา 35 จนกระทั่ง รัฐประหาร 2549 และเหตุการณ์หลังจากนั้น ท่านควรจะกลับไปทบทวนจุดยืนของท่าน นะฮะและเมื่อตัวช่วยและผลประโยชน์เหล่านี้เนี่ยขัดแย้งกับประชาชน มันไม่แปลกหรอกที่ประชาชนไม่สนับสนุน มาย่อๆมา เหตุผลประการที่สอง เหตุผลประการที่สองก็คือ พรรคประชาธิปัตย์ขาดหลักการและทฤษฎีในการทำงาน ไม่ว่าทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมท่านเป็นอนุรักษ์นิยมจารีตนิยมไม่เป็นไร แต่มันต้องมีทฤษฎี ในการทำงานทางเศรษฐกิจ ในการทำงานทางการเมืองและสังคม แต่ท่านใช้วิธีแย่งชิงประชาชน ไปเอา concept แบบการทหาร ไปเอา concept ของหน่วยงานความมั่นคงมา เพื่อแค่ทำการแย่งชิงประชาชน โดย เสนอสิ่งแลกเปลี่ยน ที่สูงกว่า นี่คือการมองประชาชน เป็นเบี้ยมองประชาชนเป็นอะไรที่ ซื้อได้ นะฮะ ซื้อได้แล้วก็สั่งได้ ไม่ได้มองประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน ในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ เมื่อเป็นเช่นนี้ นะคะ ท่านไม่สามารถทำให้ประชาชนไว้วางใจได้เพราะท่านใช้วิธีลอก เช่นเศรษฐกิจท่านก็ลอก พรรคไทยรักไทยมาแล้วเกทับ นะท่านมีใช้แจกเงิน helicopter money แจกเบี้ยยังชีพ นะฮะ ก็คิดว่าจะซื้อได้ให้ ผลตอบแทนอาสาสมัครสาธารณสุขแล้วอ้างว่าเรียนฟรีที่จริงเบี้ยยังชีพคนแก่เนี่ยมันมีอยู่แล้วเรียนฟรีเขาก็มีอยู่แล้วเขาไม่ใช้คำว่าเรียนฟรี นะฮะนี่ยกตัวอย่างท่านคิดว่าเหล่านี้ซื้อได้เพราะ คุณหญิงต้องขอโทษที่เอ่ยชื่อคุณหญิงกัลยายังบอกว่าไม่เข้าใจเราให้เขามาก ขนาดนี้ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไม่เปลี่ยนใจก็นี่เป็นวิธีมองคน อีกแบบหนึ่ง คือท่านไม่มีหลักทฤษฎี อนุรักษ์นิยมจารีตนิยมทฤษฎีทางเศรษฐกิจท่านจะทำอย่างไร และมีวิสัยทัศน์ประเทศไทยอย่างไรท่านไม่มีท่านใช้วิธีลอกและดิฉันไม่อยากจะพูดว่าแม้กระทั่งเรื่องโรงเรียนการเมืองนี่ก็จะมาลอกอีกนะ เพราะนั้นท่านไม่มีทฤษฎี ไม่มีองค์ความรู้ของตัวเอง ในการที่จะ ทำงานในฐานะผู้บริหารประเทศไทยแล้วท่านต้องนำพา แม้กระทั่งหน่วยงานความมั่นคงต้องมาตามท่านไม่ใช่ท่านไปตามหน่วยงานความมั่นคง ท่านต้องมีทฤษฎีในการบริหารประเทศด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมและแถลงออกมาเป็นชุดเลย นะอนุรักษ์นิยมก็มีทฤษฎี นะแต่เมื่อท่านไม่มีท่านใช้วิธีลอกแล้วก็มั่วๆไม่มีทางที่คนจะไว้วางใจให้ทำงานได้ ประการที่3ท่านขาดฝีมือ ไร้ฝีมือไร้ประสิทธิภาพ ในการทำงานบริหารท่านมีโอกาสตั้ง2 ปี ท่านบริหารจัดการเศรษฐกิจล้มเหลวหายนะไม่ต้องพูดเรื่องตัวอย่างช่างไข่ การช่างไข่ไม่ต้องพูดเลย เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งหมด นะฮะการบริหารจัดการของท่านในด้านเศรษฐกิจเนี่ย มีคนทุกข์ยากทั้งแผ่นดินเดี๋ยวลงไปในพื้นที่เนี่ย หมอนวดเอ่ยวินมอเตอร์ไซค์เอ่ยนะฮะคนเก็บขยะเอ่ยลำบากทั้งหมดโอท็อปเอ่ยนะฮะเขาลำบากทั้งหมด เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ไว้วางใจ ในฝีมือการบริหารเศรษฐกิจ การเมืองยิ่งสร้างความขัดแย้งเพราะท่านเอาทหารมาแทน ใช้การทหารนำการเมืองปราบปรามประชาชน ความขัดแย้งมีแต่จะมากยิ่งขึ้นนะฮะ และประการสุดท้าย ก็คือ จะเรียกว่าไม่ใช่ความผิดของท่านเสียทีเดียวก็ได้ เราไปพูดในเบรกหลัง แต่3อย่างนี้ เป็นความผิดของท่านเต็มๆท่านกรุณาไปทบทวนไม่ใช่แพ้แล้วผ่านค่ะ เรามาพบกันครึ่งหลังค่ะ